โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM สี่ วันนี้ วันนี้ ตัวอะไรดีนะ Survivor คนเดียว เมื่อวาน เอ่อ คอแหบเลย เอาเป็นสู้กับอาจารย์เหมือนเดิม เรานารูโตะไปแล้ว วันนี้เป็นซาสึเกะดีกว่า ร่างนี้เล่นไปแล้วเนอะเดี๋ยวร่างนี้ โอ้โห อ้าวร่างนี้ก็มีแค่ร่างเดียวนี่ มี skill เดียวครับร่างนี้ แต่มีชุดหลายชุด แหมชุดดูมันดูก็ดีเหมือนกันนะ นโปเลียน ชุดนโปเลียนเออชุดนักเรียน <laughs> ชุดนารูโตะ เอ้ซามูไร แล้วก็ชุด เฮ้ย อันนี้ก็ชุดเทา อ๋อ มันใส่คนละแบบป่ะ อ๋อ อันนี้รูดรูดซิปปิด ร่างนี้ไม่ได้รูดซิปครับ เอาละเราจะเล่นอูจิวะซาสึเกะร่างนี้นะครับ แล้วเราจะไปฝึกก่อน เราไปฝึก เอ้ย เอาร่างซามูไรไปฝึกดีกว่า เออ เอาร่างซามูไรไปฝึก นี่คือซาสึเกะนะครับ แล้วผมจะเอาท่าไม้ตายที่ไปฝึกก่อน ก็คือ ก็คือ กดไม่ลง เอา กดลงมา <laughs> กดไม่ลงครับ อะไรวะ อ่ะ คมดาบแห่งชีพธรณีก่อรูป ลองอันนี้ไป รู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะ ถ้าจำไม่ผิด โอ้ โอ้ย กดยากมาก นี่คือการฝึกของซาสึเกะ ไหน โอ้โห ชุดนี้ลายพอยต์เลย เฮ้ยซับ ไหน เฮ้ยยะ ดาบ เพลิง เพลิงดำ อันนี้โจมตีธรรมดา โจมตี ขึ้นข้างบน ฮึ อือหือ โอ้โห ใช้ทั้ง ใช้ทั้งซูซูโนะโอและก็ เทพีสุริยะ โจมตีลงข้างล่าง ไม่สำเร็จ จับ เฮ้ย ถ้าจับเป็นซูซูโนะโอ เอามือมาจับเหมือน เหมือนคราวที่แล้วเลยอะ จับ พุ่งเข้าใส่ แล้วจับ ไม่สำเร็จครับ จับ นี่แน่ อุ้ย เออ คราวนี้จับเป็นใช้ ใช้เนตร เนตร เนตร เนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาครับ คราวที่แล้วเป็นแค่จับ จับแล้วก็ขยี้ ตุ้ม นี่ไง โอ้โห ท่านี้โคตรเท่อะ ถ้าแกไม่เข้ามาขวางฉัน
お前は倒れることなどなかったんだ。
แกก็คงไม่ถูกโค่นแบบนี้หรอก ดูเด็ดูตามดิ แต่เราเอาชุดอันนี้มาฝึกนะ <laughs> ชุดชุดซามูไรมาฝึก เดี๋ยวโจมตีลงข้างล่างนี่ โจมตีลงข้างล่าง เมื่อกี้ขึ้นข้างบนไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ถือว่า perfect โจมตีลงข้างล่าง โอ้โห ซูซาโนะโอะล่าง ล่างธนูครับ โจมตีขึ้นข้างบน อื้อหือมีจับบีบ แวบ ท่าพิเศษล่ะ นี่ไงท่าพิเศษเป็นซูซาโนะโอะ ยิงธนูครับ เฮ้ยซึบ ดูดิ ยิงหลายดอกเลยสามดอก ฟิว ฟิว <laughs>
俺を相手にするには
ไม่เพียงพอที่จะเป็นคู่
何もかも足りていない。
ต่อสู้ฉันหรอกนะ แต่ตามันสวยนะ เนตรกระจกเงาหมื่นบุปผา ที่ใช้บ่อยๆแล้วตาจะบอดครับ ใช้บ่อยๆแล้วตามันจะบอดนะ มันไม่ใช่มีผลข้าง มันไม่ใช่ว่าใช้ได้ตลอด มีผลข้างเคียง skill
遅い。
คาถาเพลิง ชีพธรณีก่อลูก ลุกโชน กดค้างไม่ได้นะ ดับ อื้อหือจับไม่ติด ชาร์จก่อน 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 เฮ้ยซุป นี่แน่ แล้วถ้ากดค้างอ่ะ เฮ้ยซุป ไม่ได้ครับ ก็แค่นี้ครับ เพลิงลุกโชน แต่ถ้าเป็น ulti อ่ะ เอาไปเลยจงมอดไหม แค่นี้เห็นหน้าบอกแล้วมันไม่ค่อย work มันไม่ค่อย work ครับ เพลิงมอดไหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเข้ามา เพลิงมอดไหม ซึม ผมดาบแห่งชีพธรณีกอลู
俺は
ฉันตัดสินใจแล้ว
木の葉の里を守ることに決めた。
ว่าจะปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะ
そして
และจะเป็นโค
俺が火影になる。
โทคังเงะ ซัม
この目は闇がよく見える。
เฮ้ย
俺の邪魔をしなければ
ท่านี้มันก็โหดเหมือนกันนี่หว่า
お前は倒れることなどなかったんだがな。
โอ้ไม่ว่ากันไม่เกิดบ่ แต่มันไม่มีชุดอื่นนะ มันมีแค่ชุดแฟชั่น โอ้โห ดูชุดดิ ในในการ์ตูนมันไม่มีใส่ชุดนี้นะ ตอนที่เกมมันไม่เคยใส่ เอามาซ้อม เอามาซ้อม ผมว่า skill มันใช้ยากไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น เพราะว่ามันไม่มีร่างอื่นไง เราเลยไม่เล่นซาสึเกะหลายร่างเหมือนนารูโตะ เพราะนารูโตะมันร่างอื่นมัน การต่อสู้มันเปลี่ยน แต่รู้สึกซาสึเกะตัวนี้การต่อสู้มันไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย แล้วมีชุดเดียวด้วย นะชุดนี้ก็เป็นแค่ชุดแฟชั่น แฟชั่น โรงเรียนโคนะฮะ แฟชั่น เนี่ย แฟชั่นหมดเลย ไม่มีชุดไหนที่สามารถ สู้ชุดนี้ได้ คราวนี้ก็เป็นชุดของจริงครับ คาถาเพลิงชีพธรณีก่อรูปซูซูโนะโอ หมวดเอาจริง
俺を怒らせ
โอเรวะคาซึกุเกะโจมตี แวบ จับ อึ๊บ โอ้โห จับสู้กาลาไม่ได้โจมตี ซึม มานี่เลย มานี่เลย บีบ แล้วก็จิ้มด้วยไฟ ฮึซึบ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แปลงร่างก่อน ไหนร่างนี้แปลงร่างเป็นอะไร นี่ ซูซูโนะโอ เรียกว่าร่างอะไร ก็เรียกว่าร่างธนูเนอะ skill ยิงสอนดำ ยิง เพิง ตีไง แล้วเป็นท่าพิเศษอ่ะ อืม ท่าพิเศษ ฟาดลงหัว โอ้โห โหดมาก บุ้ม ฟันเป๊ะ สุดยอด โอ้โห สุดยอด แวบ เฮ้ย เข้ามา ลงล่างไป โจมตี เฮีย เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ แปลง เดี๋ยวเราแปลงร่างอีก ไม่เอา ไม่เอา อย่าแปลงกาลา ฉันขอโทษ แล้ว skill ulti เอาไป คาถาเพลิง ชีพธรณีกอรู ลุงโรด ลุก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 โชน มอดไหม้ไปซะ เนี่ยผมชอบท่านี้มากกว่า ไอ้ท่าท่าที่เราไปซ้อมมาระยะใกล้มาก ท่านี้มันยิงระยะไกล เดี๋ยวดูนะ เห็นนะ ใช้ง่ายมากอ่ะ เนี่ยใช้ง่ายมากอ่ะท่าเนี้ย
俺は
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะ
木の葉の里を守ることに決めた。
และจะเป็นโทคังเงะเอง
そして俺が火影になる。
ไง แล้วก็ระเบิด มอดไหม้ไปซะ บัม เรียบร้อย สบายครับ อันติ
俺を相手にするには
ไม่เพียงพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ฉันหรอกนะ
何もかも足りていない。
โอเคร่างนี้โหดมาก เดี๋ยวตั้งว่าซูโซโนโอร่างธนูเราก็ตั้งไปแล้วนี่หว่า ธนูครึ่งตัวคราวคลิปที่แล้วเป็นธนูครึ่งตัว <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไป search ดู ตั้งชื่อร่างว่าอะไร แปลงร่าง ซิงเนี่ยแต่ร่างร่างนี้ชื่ออะไร ฟัน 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 เป็นพายุเว้ย แปลงร่างเขาแปลงร่างเหมือนกันว่ะเขาแปลงร่างเหมือนกันว่ะ มาดิ ตีแน่ถอยหลัง จับ โอ้มันพุ่งอย่างเดียวเลยเว้ย จับ ตีแน่ ตีแน่ดาบเพลิงดำ ฟันฟัน สงครามสงครามตัวโตชาร์จพลังหมดได้แล้วมั้งหมดเหมือนกันหมดเหมือนกัน เนี่ยอันติดูยิงซิว ถ้าธรรมดาก็เป็นแค่นี้เองไม่มีอะไรครับเฮ้ยสับ เฮ้ยสับ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยสับ ยิงตุ่ม ท่าพิเศษมันดีมากยิงไกลอย่างไง ท่าพิเศษมันยิงไกลครับแต่ดา มืดหมดเลยพอยิงแล้วมืดหมดเลย ซิว เข้ามา ไม่เข้ามาผมชาร์จพลังต่อไม่เข้ามาใช่ไหม ไหนลองลองปาดาวกระจายดิชิวชิว ชิว เอา เราก็ยิงใส่อยู่อันติใส่เราได้ยังไง วอม ซูซานโอะของซาสึเกะมันต้องร่างสุดท้ายเลยป่ะเฮ้ยสุเฮ้ย เฮ้ยสุ ทำไมมันเฮ้ยซุปป้องกัน บังอาจหลบผมเหรอ อันติโอ้โหเต็มเต็มบอกแล้วมันใช้ง่ายมาก ซูซาโนะโอะ ธนูมันลงมาจากฟ้าเยอะมาก มอดไหม้ไปซะพายุเฮอริเคน ยังไม่ตาย ซิว
これ以上は構ってられん。
<laughs> เน้นยิงไกลเลยนะตัวนี้
俺には
ฉันไม่มีเวลามาเล่นสนุกอีกแล้วเพราะตัวฉันมีเป้าหมายอยู่นะ
目的があるんだ。
รู้ไหม ว่าเนตรเนี้ยอีกไม่นานมันจะทำให้ฉันตาบอด ฉันต้องรีบจัดการอิทาจิ น่าจะเป็นตอนที่ เนี่ยได้ได้เนตรนี้มาจากอิทาจินะผมว่านะ ถ้าจำไม่ผิด
俺を怒らせたいのか。
ถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยนั่นไง แปลงร่างเฉย แปลงร่างเฉย
甘いな。
ถ้าเราอันติใส่อะ สู้เรียบร้อย แม่หนูน้อย ขาเพิงชีพธรณีก่อลูก เพลิงลุก ชอนลุกไหม เรียบร้อย หรือใครอยากให้เอาอันติ อันติของ ของซาสึเกะอีกอันนึงมาให้เล่นแบบเอาจริงด้วย แต่ผมเลือกท่านี้มา ซูซาโนะโอะมาลดเกาะเราบังอาจบังอาจมาลดเกาะเราจับตีแน่ จับไม่สำเร็จเหรอยิง ยิงจิ้ว ซูซาโนะโอะยิงธนู ซูซาโนะโอะแปลงร่างดีกว่า มาจะฟันให้ยับเลยแม่หนูน้อย บึ้ม โจมตีแฟบแฟบแฟบ จิ้ว หลบเอส
どこを狙ってる？
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกร่างนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมันเลยเว้ยร่างนี้ มันก็แค่ฟันนะ จับท่าจับจะเป็นท่าฟันท่าพิเศษจะเป็นท่าฟันลงมาอย่างงี้
これ以上は構ってられん。
พอกดท่าพิเศษมันจะจับดาบคู่แล้วฟันลงมาซึม
俺には目的があるんでな。
แล้วเป็นเพลิงดำลุกโชน เยี่ยม เยี่ยมกูดเล่นง่ายตัวนี้เล่นง่ายมาก ไม่เหมือนนารูโตะนะนารูโตะแม่งมีทั้งหลายร่างแล้วโจมตีแต่ละตัวแม่งไม่เหมือนกันเลย แต่เกตร่างนี้ไม่มีเยอะครับแค่มีชุดเปลี่ยนเปลี่ยนชุดเปลี่ยน โจมตี แป๊บตีนะแวบ เอาไปเลยเอาไปเลยชาร์จพลังแป๊บ จับนี่แน่นี่แน่ยิงธนูตึม เพิงธรณีก็รูปลุกโชนแค่นี้ อันติที่สวยงามของข้าซึม จับตีแน่มาชาร์จพลังนั้นโดนจับแทน บากเข้าหัว ชาร์จอ๋อ ชาร์จมองไม่เห็นมองไม่เห็น อ๋อ ถอยหลังชาร์จอ๋อ มาฟันดาบกันอันรุ่นที่หนึ่ง ปุ๊บฟับแฟบแฟบ เฮ้ยสุดปั๊ม ไม่โดน ยิงโอ้โหนี่ยิงลูกธนูนี่ซิวซิวซิว โอ้ย นี่ไงธนูดอกใหญ่ธนูดอกใหญ่แล้วกด skill ซัม โอ้โห ธนูเพลิงทมิน จับอ้าวโดนจับก่อนโดนจับก่อน บากเข้าหัว ฮึซึบ ฮึซึบ เอ้ยเอ้ยใช้ท่ากระโดดได้ ใช้เพลิง ธรณีก่อรูปแบบกระโดดได้ ดูนะกระโดดขึ้นแล้วใช้ skill สุดยอดเอาไปเต็มๆลาก่อนท่านรุ่นที่หนึ่ง ซูซาโนะโอะ ธนูพันหลอก ซัม ตั้งตั้งชื่อให้เองเดี๋ยวตั้งชื่อให้มันเหมือนหน่อย ซูซูโนะโอะธนูพันดอกเอออย่างเงี้ยอ้าวไม่ตายลาก่อน แป๊บหาพลัง
なめやがって。
ไม่ จับนี่ไงลาก่อนครับ นี่ <laughs> สวยงาม
これ以上は構ってられん。
ไม่มีเวลาสนุกอีกแล้ว
俺には
เพราะตัวฉันมีเป้าหมายอยู่
目的があるんでな。
จ้า มันมีเป้าหมาย เพราะเสียงผมแหบหมดแล้ว กำลังชนะต่อเนื่อง โอ้โหซาสึเกะ
俺を
ร่าง
終わりにする。
คนละร่างกันนะไม่ใช่ร่างเดียวกันนะ ตัวเราไม่มีซิปเอ้ยซุป นี่แน่เพลิงดำเอ้า
燃え尽きろ。
บุม นี่คือเราโดนใช่ไหม
今楽に
ป้องกันไว้โอเคป้องกันไว้ชาร์จพลัง โอ้โหโจมตี โจมตีขึ้น แวบ แวบ นี่คือเราโจมตีอยู่ ตีแน่เอ้าหาย นึกว่าทำเป็นคนเดียวเหรอ ตั้งหลักก่อนขึ้นข้างบนไป อะไร อะไรจ๊ะตีแน่มันหายตัวเก่ง บีบแทง เอาไป เพิงเฮ้ยศพเพิงชีพทริกอลูกสม ขอชาร์จให้เต็มเหนียวมัน ขอชาร์จให้เต็มเหนียวก่อนมาคราวนี้แหละไม่รอด เอาไป เนตรกระจกเงาหมื่นบุพา ธนู ซูซาโนโอ บวกกับ ชาร์จหมดเข้ามาระยะใกล้เพี้ยเพี้ย เพี้ยเพี้ยเพี้ยไอ้เรียบร้อย
俺の邪魔をしなければ
ยิงไกลได้ตีใกล้ได้
お前は倒れることなどなかったんだがな。
ใช้ได้ใช้ได้ แต่ถ้ามันก็จะคล้ายกับตัวที่แล้วมั้ยก็ไม่คล้ายนะ ไม่คล้าย จบแล้วอิตาจิตัวสุดท้ายของเราในวันนี้
俺を
เฮ้ยสับ ปับปับแมป จับโอ้โหอีกาเก่งเอาไปเพิงเนี่ยแหละเพิงดำเนี่ยแหละเฮ้ยซึบ ชาร์จพลัง เรียบร้อยเข้ามา เข้ามาจะฟันให้ยับ โอ้โหอีกาเว้ยยิงจิ้ว เข้ามา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหยุดฟัน หยุดฟันได้แล้ว ตัวข้ามันใหญ่เหลือเกิน ฮึสอ้าอีกามา อีกามา ดับ เออหมดแล้ว อันติเอ้ยซุป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันติที่สวยงามชิวเรียบร้อยอิตาจินี่ท่าอิตาจิเหมือนท่าอีกท่าหนึ่งที่เราตอนใช้ตอนฝึกอะ ตวัดตวัดมือซูซาโนะโอแล้วจับ หมอนไม้เป็นซอ สบายครับเล่นเล่นซาสึเกะสบายสบายเลยท่ามัน รู้สึกว่าโกงโกงเหมือนกันนะ โจมตีธรรมดาก็ชนะแล้วอีกาเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอีกาเหรอ เอาให้ครบเซตเอาให้ครบเซต กริ๊งกริ๊ง ฮึจับแมป แมป <laughs> จับไม่โดนไหม จับเฮ้ยมันไกลมากเลยเหรอ ทำไมมันจับไม่โดนวะ ฮึลาก่อน มันจบแล้วมันจบแล้ว
俺を相手にするには
ไม่เพียงพอที่จะเป็น
何もかも足りていない。
คู่ต่อสู้ฉันหรอกนะ คุณอิทาจิ <laughs> คุณอิทาจิ มันเป็นวิชาอะไรนี่หว่า มันจบแล้วครับทุกคนครับ ซาสึเกะร่างนี้ เรียกว่าซูซาโนะโอะร่างธนูเต็มเต็มเต็มตัว <laughs> เต็มตัวเอาละตัดจบแบบการ์ตูนไทยสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ